มันฟ้อนหรือมันเห็นอย่างของมันเหนือนะครับภายนี้มีรถอ่ามีถังขยะเราขอด้วยนะครับ
แตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซอ
Now we are going to winter season, that's why we change to the new robe.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nid in AMERICA นะคะ วันนี้นะคะพิเศษมาก ๆ ค่ะ episode นี้นะคะนิดจะพาทุกคนมาเที่ยววัดไทยที่อเมริกานะคะ วัดแห่งนี้นะคะ อยู่ที่รัฐ Virginia ค่ะ ทุกคนตามนิดมาค่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่นี่เขามีงานบุญกฐินอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกของการมาวัดไทยของนี้ตั้งแต่มาอเมริกานะคะ ทุกคนนิดมากับเพื่อนอีกสองคนนะ อันนี้เพื่อนสาวนะคะ เพื่อนน้ำอันนั้นเพื่อนแมม <laughs> เพื่อนแมมค่ะ say hi เพื่อนแมม <laughs> ไปค่ะทุกคน
หนาว
เข้าไปข้างในวัดดีกว่านะคะ
เสียใหญ่บางเด้อ
รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าจะมีอาหารไทยแล้วก็ขายของไทยค่อนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Wat Pasantidhamma นะคะ อยู่ที่รัฐ Virginia ค่ะ ป้ายทางเข้านะคะ อันนี้วันนี้คนเห็นว่าคนเยอะอยู่นะมาถ่ายรูปกันก่อนพี่แมมถ่ายรูปไหมเดี๋ยวหนูถ่ายให้
กลางเลยนะครับมี
อันนี้โรงทานนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะก็มีป้าช่วยนะครับผมป้านิดนะครับช่วยดูแลอำนวยความสะดวกตรงนี้อยู่
ไหว้พระก่อนไหมหรือยังไง
ส่วนโรงทาน
ไปผ่าไตไม่เอาผ่าไต
หนึ่งเสียงกล้องไป
อ๋อ
สวยนะครับโอ้ครับมามาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
มามาอย่างสวยงามมาอย่างสวยงามครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ในช่วงบ่ายก็จะมีการแห่กฐินนะครับต้นกฐินและบริวารกฐิน
เดี๋ยวมาทำบุญนะคะ
สิ่งหนึ่งที่
สวัสดีค่ะ
อยากจะขอร้องกับพวกเรานะครับอย่างที่เราทำบุญ ต้นพระป่าบริวารพระป่าบริวารกฐินมาเนี่ยครับที่ตั้งเป็นจำนวนเนี่ยเราการได้เตรียมไว้
อันนี้เป็น เอ่อที่เราจะเตรียมไว้ใส่บาตรนะคะทุกคน
นะครับสำหรับพระสงฆ์เก้ารูปนะครับแต่ถ้าหมดแล้วไม่เป็นไร
ก็คือมา รอต่อคิวใส่บาตรตรงนี้นะคะ
หรือ
กฐิน
ถ้าเราตั้งใจจะ
แล้วก็อันนี้
มาร่วมทำบุญแล้วนะครับ
ผ้าไตรใช่ไหมคะผ้าไตรเอาไว้ตอนไปแห่
หาบิณฑบาตหมดไม่เป็นไรเราควักจากกระเป๋าเราเอา
แห่กฐิน
แห่กฐินเนาะเออ
ง่ายๆเลยก็คือเราเตรียมซองเตรียมมาสักเก้าเหรียญก็แล้วกัน
ตอนนี้เข้าไปไหว้พระก่อนไหมหรือยังไง้
หรือสักสิบเหรียญโอ สวัสดีครับเป็นยังไง
แม่เขาไปไหว้พระ
โอเค
โอ้
ไป
นะ
โน เทวะตวังวิจโย ยมติสัจจกวาลเก ตุ ปัทาภิโรปิตมนังอติอันทังพุทธังปัญญา คติปัจจริโต จิตวา มุนินโท ตันเต ชะสา
I would like to invite everyone to go outside to prepare to offer uh, alms round to the monks. Today we have fifteen monks.
ตอนนี้ก็ไปรอใส่บาตรนะคะเพราะว่าเห็นว่าฟัง
ประจำที่เลยครับประจำที่เลยหลังจากที่พวกเราพร้อม
ฟังฟังเทศน์ข้างในเสร็จแล้วนะคะ
นะครับ
ตอนนี้ทุกคนเขาก็มารอใส่บาตรกันนะคะ
อาจารย์ดรอำพลก็จะได้กล่าวนำนะครับนะครับพระฉันข้างนอกนะครับพระฉันข้างนอกนะครับอากาศดีท่าน
ผ้าป่าเพื่อเป็นบริวารกฐิน
คนเยอะจริงทุกคน
หรือท่านใดอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็จะขอเชิญโยมด็อกเตอร์สุนทรกุญชรเนาะ
นิดไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย อยู่อเมริกาสิบสองปีนะคะ ไม่เคยมาวัดนี้
เดินหน้านิดนึง
ฉันไปอยู่ที่ไหนมา
เดินหน้าก็ได้นะ
สิบสองปีไม่เคยมา
เป็นเทวดาเดินหน้าเผื่อโยมอยากจะใส่สักวันหนึ่งเพื่อที่จะขอบูชา
โอ้ไม่เคยมา ไม่เคยมาเลย อ่า ไม่แล้วหนูหนูหนูไม่เคยไปวัดไหนด้วยไม่ครั้งแรกที่มาวัดไทยที่อเมริกา
ร่วมเป็นเจ้าภาพกับคุณสมานจันทนามศรี เทวดาเดินหน้าก็ได้เดินหน้า
ใช่
โยมจะได้ร่วมจับผ้าก็ได้คุณโยมจับผ้าแตะ
ใช่ใช่ สาธุยกมือจุบหัวก่อนสาธุ
โยมได้ทานเป็นบุญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุญาตด้วยพระองค์เองบุญอื่นโยมไปขอนะโยมแต่บุญนี้พระพุทธเจ้าได้ อนุญาตให้พวกเราได้ถวายผ้าดังที่อาตมาได้บูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม
ยกไม่ไหวหนัก
ถวายแด่พระสงฆ์ ตั้งจิตจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงร่วมกันอยู่หน้าโบสถ์หลังจากที่รับประทานอาหารท้องอิ่มยิ้มได้แล้วไปฟ้อนเนาะไปฟ้อนไปแห่กองกฐินหน้าโบสถ์แห่รอบเปิดโอกาสให้โยมได้มีความสุขได้ฟ้อนได้รำเต็มที่หลายกลุ่มนี่เตรียมฟ้อนเตรียมรำอีกสักครู่หนึ่งเวทีเวทีมีเวทีที่จะให้ญาติโยมได้แสดงวัฒนธรรมประเพณีดีงามเนาะก็จะขอเจริญพรผู้ที่เป็นพิธีกรดรสุนทรใช่ไหม โยมอีกสักครู่หนึ่งดรสุนทรจะมาประชาสัมพันธ์ มีทั้งคุณสจสมใจมีคุณสรายุทธ ซึ่งเป็นทีมงานกรรมการของ Wat Pasantidhamma ของเรามาแล้วนี่ไม่ใช่บุญอย่างเดียวมีความบันเทิงหรรษาด้วยคุณโยม เป็นที่โยมนะ
ตอนนี้ก็ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะทุกคน
ถ้าจะเอากลับบ้านนี่มีหลายร้านมากมาทั่ว
ต่อไปไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ
มาทั่วไปเลยมาเปิดเป็น
จริงๆนี่เตรียม
ให้พี่น้องได้
ชุดไทยมาด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนนะอาจจะไปเปลี่ยนทีหลังนะคะทุกคน
ซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ทั้งอาหารแล้วก็สิ่ง
ดูว่ามีอะไรกินนะคะ
สบายเลย
ทุกคน
นี้ก็ขอบุญอันนี้
มีหลายซุ้มเลยค่ะ ของกิน
อานิสงส์แห่งบุญเนาะท่านอาจารย์อุดมนะครับ
โอ้ นี่เลยจ้ะอันนี้
พระพระสงฆ์ท่านนั้นก็จะ
ส้มตำขาดไม่ได้นะคะ
ให้พรและก็จะ
ประเทศไทยของเราส้มตำส้มตำตีนไก่อู้อยากกิน
มอบเวรประเคนไม เวทีก็จะเกิดขึ้น
ส้มตำตีนไก่ส้มยำ
ทำสารพันแล้วก่อนก่อนที่จะรับพรเป็นภาษาบาลี
ส้มตำตีนไก่ส้มตำลาบหมูอุ้ยน่าทานทุกอย่างเดินดูก่อนไหมเดินดูเดินดูก่อนไหม
สุรพันธ์นั้นได้อวยพรให้คุณโยมทั้งหลาย
ไปเลาะเบิ่งก่อนจับ
โยมญาติทั้งหลายว่า
เออเออใช่ใช่
เราตำแซ่บด้วยเนี่ยยายนี่แหละ
อา
เดี๋ยวค่อยกลับมา
ตมา
อันนี้ร้านส้มตำนะคะ
ด้วยคนนะหมู่ชน
นี่ค่ะ
ท่านผู้ฟัง
อันนี้ส้มตำอุ้ยน่าทานทุกอย่างเลย
จงสมมา
อันนี้หมูปิ้งค่ะ
หวัง โดยจะดัง
มีซุปหน่อไม้ มีขนม อุ้ย
โดยจะดัง
ตาย วันนี้ต้องซื้อของกลับบ้านแน่ๆ เยอะแน่เลย มีแต่ของแซ่บๆอ๋อ
อยู่ สถาพร
เออไปเดินดูก่อนยาย
ปี อย่ายิงย้อน
โอ้ ปลาร้าก็มี เดี๋ยวจะซื้อปลาร้ากลับบ้านด้วย สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งกลับนะคะพาดูแสดงโชว์ก่อนนะคะ
อ๋อมีโชว์ด้วย โอ้โอเคอะไร
โฆษณาร้านให้ด้วย
ชื่อร้านวรรณสาคนงาม
นางรำนางรำประจำวัด
ไอ้ยะ
กระบิงเด้อ
เหรอ
อ้อมได้เงินเป็นเครื่องกระบิง
เหรอ
คุณค่ะแล้วมาเอานะคะ ได้แล้ว
เดี๋ยวเราเดินดูต่อนะอุ้ยมีแต่ของแซ่บๆนัวๆแหนม
หลังจากขณะนี้
มีหมดเลย
โยม
มีหมดเลยโอ้ยวันนี้
โยมมานี่มาโยมมานี่เร็ว มากล่าวคำถวายทานก่อน
ของเยอะแก มีแต่ของอร่อยอร่อย โอ้
อ้าวอย่าเพิ่งหิวนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี ชุดเท่าไหร่คะ
ถามเข้าคิวก่อนพระ
สิบบาท โอ้ สิบเหรียญค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาว่า
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆ มีแต่ของน่ารักเดี๋ยวมาซื้อค่ะ
เอาพร้อมกันพร้อมกันกล่าวคำถวายพร้อมกันตามอาจารย์สงบนะ
โอ้ มีแต่ น่าทานทั้งนั้นเลย อันนี้พวกของหมักของดองยายไอ้เจ้าน้ำมันไปไหนแล้วอ่ะ
ย่างไปทั้งบน
เหรอโอเค เดี๋ยวเขาเดินไปหานาง อ๋อ เดี๋ยวมาซื้อส้มตำซื้อนู่นซื้อนี่กับอุ้ยนี่ส้มตำนี่นี่นี่
อุ้ยสีขาวนาง
หื
เดี๋ยวสีขาว
สวยสวย ซื้อไหมละยาย
ไม่ได้ปลาแห้ง
อืมของนี่ของแห้งค่ะ เยอะแยะเลยนี่ ฝั่งโน้นก็มีฝั่งโน้นก็มี เดินไปดูฝั่งโน้น
มันไม่มีสีขาวหรอก
อ๋อพี่ไล่สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าว่าไง
สวัสดีค่ะ <laughs> ครั้งแรกมาวัด
เลย
หนูไปอยู่ที่ไหนมาไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามีวัดไทยที่ที่นี่ใกล้ๆเออ
เออใกล้ใกล้ไม่ไกล เดี๋ยวงานลอยกระทงก็มีอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว อยากมา เยอะอยู่นะ ของขายยังไม่มีแต่นะ มีแต่ของน่าทานน่าทานใหญ่ อืม
เจ้าของงาน
อืม อันนี้พวกขนมเนาะดูบรรยากาศ สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> มีแต่ของแบบบ้านเราทั้งนั้นเลย ข้าวหลาม อันนี้ข้าวหลามพริกอุ้ย
อร่อยนะ ชุดละสามอันยี่สิบ
โอ้พริกก็มีอู้ตายแล้ว มีแต่แนวแซ่บๆยาย โอ้ยยาย
จะได้แถวว่า
หนูว่าหนู ร้อยหนึ่งน่าจะไม่อยู่นะซื้อของกลับบ้านนี่
โอ้ยแต่ก็ได้เบิดตั้งสามร้อยสี่ร้อยเนี่ย
เหรอ โอ้ยแต่ของน่าอร่อย
ตับแล้วอะไร ถามด้วยเป็นตับไหมเนี่ย
Um, what is it? Is the liver? Beef. เอ่อเนื้อ
เนี่ย
Beef, right? Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Um, and then this is pork and this is chicken.
Okay, this one pork, เอ่อหมู and and chicken ไก่ อืม
อืมเดี๋ยวนึกว่าไม่ได้จากกินตับ
โอเคเดี๋ยวค่อยมา Thank you. อืม ไอ้น้ำมันไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้คือเนื้อหมู
ฮะ
อันนี้อะไรอะคะ Can you speak Thai?
อ่า Vietnamese
Pork, pork. โอเค หมู โอเค
You want try this?
เอ่อ sure.
And <laughs> no, thank you.
Just try.
No. เดี๋ยวนึกว่า มันตับ
We'll be right back. Thank you. ขอบคุณค่ะ
Pork.
ไปก่อนแมรี่ไปก่อน
เข้าไลน์ได้เลยครับไลน์อาจจะยาวแต่ว่าอาหารเยอะมากนะครับอาหารเยอะมากนะครับ
อ๋ออ๋อแมรี่มาก่อน
เพราะฉะนั้นก็ไปเข้าแถวกันแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวช่วงที่พวกเรารับประทานอาหารนะครับนางรำต่างๆ
มีลอดช่องโอ้มี มีลอดช่องด้วย อันนี้เขาตั้งขบวนแห่กฐินนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เริ่มขบวนแล้วนะคะ ขบวนแห่กฐินค่ะทุกคน